ในวันนี้นะครับ ในส่วนของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับผมขออนุญาตนำเสนอข้อมูลนะครับให้ท่านทราบนิดนึงนะครับว่าโดยสวนดุสิตของเรานะครับตอนนี้ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับเราเติบโตจากโรงเรียนการเรือนแม่บ้านการเรือนอาหารการกินนะครับแล้วก็มีโรงเรียนรออุทิศที่เป็นอนุบาลแห่งแรกของประเทศไทยนะครับของรัฐบาลเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับจากวันนั้นถึงวันนี้เรามีอายุ เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วครับเราก็มุ่งมั่นในส่วนที่ความโดดเด่นของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารปฐมวัยอนุบาลนะครับและก็อุตสาหกรรมการบริการพยาบาลและสุขภาวะตอนนี้เรามีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นเรื่องคือเรื่องกฎหมายและการเมืองครับท่านครับเพราะฉะนั้นเราเป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทางที่สร้างบัณฑิตคุณภาพนะครับบริการวิชาการเพื่อสังคมและก็นำองค์กรสู่ความรู้ของความยั่งยืนนะครับ ในพื้นที่ของเรานะครับที่ตั้งอยู่ตรงนี้พื้นที่ประมาณสามสิบกับสามสิบเจ็ดไร่นะครับก็ได้เป็นที่พระราชทานเรียบร้อยนะครับเราอยู่ตรงนี้ในพื้นที่ตรงนี้ไม่พอเพียงนะครับเราขยายไปในส่วนที่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับเป็นศูนย์พัฒนาทุนมนุษย์เป็นชื่อท่านอธิการนะครับท่านเดิมคือท่านรองศาสตราจารย์ดรศิโรจน์ พลคุณทินมีศูนย์ทางทางตรงแยกสวนรื่นนะครับมีโรงเรียนกฎหมายและการเมืองแล้วก็มีบัณฑิตวิทยาลัยฝั่งตรงข้ามตรงตั้งวัดเสงนะครับตอนนี้ตั้งวัดเสงธนบุรีปิดไปแล้วแต่เราไม่ปิดนะครับอยู่ในฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียนเรียนการเรือนเป็นคณะพยาบาลศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจากทั้งหมดนี้นะครับเรียนทุกท่านครับตอนนี้เราถือว่าเรามีพื้นที่ทั้งหมดอีกหกจังหวัดนะครับในกรุงเทพคือจังหวัดแรกภาคเหนือมีที่ศูนย์ที่ศูนย์การศึกษาที่จังหวัดลำปางภาคกลางมีที่นครนายกภาคใต้มีที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็สุดท้ายก็คือที่จังหวัดตรังมีวิทยาเขตอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับมีเนื้อที่ประมาณสองร้อยหกไร่ จากทั้งหมดนี้นะครับถือว่าในหกจังหวัดกับเก้าพื้นที่รวมกับตรงนี้ทั้งหมดที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเรามีนักศึกษาอยู่ประมาณ เก้าพัน คนนะครับมีบุคลากรประมาณ สองพัน คน นอกจากนั้นเรามีนักเรียนนักนักเรียนนะครับเฉพาะนักเรียนเอาที่อยู่กับท่านประมาณอีกประมาณ สองพัน คน สองพันเก้าสิบหก คน โดยเฉพาะนะครับที่นี่ไม่มาแล้วก็เรามีขนมอร่อยนะครับขนมท็อฟฟี่เค้กเดี๋ยวผมได้ชิมกันแล้วก็มีโรงแรมขอสอนแยกโฆษณานิดนะครับในพื้นที่ตรงนี้ต้องขอต้อนรับนะครับโดยเฉพาะผมมหาวิทยาลัยสวนดุสิตขอเป็นตัวแทนของผู้บริหารสถาบันอุดมศึกษาที่อยู่ณที่นี้ทั้งหมดนะครับและต้องขอบพระคุณทางมูลนิธิต้านการทุจริตและสมาคมผู้สื่อข่าวด้านต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนะครับที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะจุดมุ่งหมายที่จุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับคือการสร้างจิตสำนึกให้กับนิสิตนักศึกษาแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทนต่อการทุจริตนะครับโดยมหาวิทยาลัยเองพร้อมจะดำเนินงานกิจกรรมร่วมกับมูลนิธิต่อต้านการทุจริตและสมาคมผู้ผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันประเทศไทยตามบันทึกข้อตกลงที่จะได้ทำในวันนี้นะครับในโอกาสต่อไป สำหรับการจัดพิธีลงนามครั้งนี้หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับผมในฐานะผู้บริหารมหาวิทยาลัยสวนดุสิตและเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของสถานที่ต้องขออภัยมาณที่นี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งขอบคุณครับ
ขอบพระคุณด้วยนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิทักษ์ จันทร์เจริญนะครับท่านรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับการจัดงานในครั้งนี้นะครับเราต้องทราบถึงวัตถุประสงค์หลักก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเรียนเชิญดรเอกเหลืองสะอาดครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันประเทศไทยได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้ด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
เรียนศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณนะประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต ประธานในพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติต่อต้านการทุจริต รองศาสตราจารย์ดรสุขุมเฉลยทรัพย์ ประธานที่ปรึกษาธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต คุณศิริรัตน์วสุวัฒน์ประธานอนุกรรมการวิชาการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต ที่ให้เกียรติมาเป็นพยานลงนามในครั้งนี้ และขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร พิทักษ์จันเจริญรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะที่รับการต้อนรับอย่างดีนะครับ นะและที่สำคัญยิ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดี ผู้แทนอธิการบดีทั้ง ยี่สิบห้า มหาวิทยาลัยที่ตอบรับคำเชิญนะฮะได้เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับเพื่อเข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติต่อต้านการทุจริตในครั้งนี้นะครับอย่างเช่นอย่างที่ท่านอธิการ ดุสิตบอกแล้วนะครับว่าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะในเรื่องของการปลุกจิตสำนึก นิสิตนักศึกษาให้รู้ซึ้งถึงปัญหาการทุจริตที่เปรียบเสมือนมะเร็งร้ายทำลายชาตินะครับ นะฮะโดยเราจะมีโครงการที่จะเข้าไปร่วมมือกับทางมหาลัยนะฮะที่มาลงนามในวันนี้ผ่านเวทีเสวนานะครับ นักศึกษาวัยใสใจสุจริต นะฮะหรือกิจกรรมอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อการป้องกันการทุจริต ที่จะทำร่วมกันในอนาคตนะครับ สำหรับการลงนามครั้งนี้ มูลนิธิต่อต้านการทุจริตและสมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันประเทศไทยได้คัดกรองมหาลัยที่เข้าร่วมลงนามนะครับแล้วก็ได้ทำหนังสือเรียนเชิญมหาลัยเข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบ มหาวิทยาลัยนะครับ โดยมีมหาลัยที่ตอบรับมา ยี่สิบห้า มหาวิทยาลัยนะฮะ เราก็ต้องเข้าใจนะด้วยเวลาที่เรียนเชิญเนี่ยไม่ถึงเดือนค่อนข้างกระชั้นชิดมากแล้วก็บางมหาลัยที่อยู่ในช่วงพิธีวัฒนธรรมปริญญาปริญญาบัตรนะครับและที่สำคัญบางมหาลัยก็ต้องประสบกับอุทกภัยน้ำท่วม ก็ได้รับแจ้งกลับมาว่าขอเข้าร่วมโครงการในโอกาสหน้านะครับอันนี้ก็ต้องน่าเห็นใจนะครับ สำหรับมหาวิทยาลัย ที่เข้าร่วมโครงการลงนามในวันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ อย่างเช่นมหาวิทยาลัยสวนดุสิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มหาวิทยาลัยเกิด มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏ ศรีศรีสะเกษนะฮะ มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏ ขอโทษนะ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ โดยก่อนหน้านี้สมาคม แล้วก็ทางมูลนิธิได้ทำบันทึกข้อตกลง กับ สิบห้า มหาวิทยาลัยนะที่ผ่านมาแล้วนะครับ ได้แก่ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันและก็มูลนิธิต่อต้านการทุจริตได้ ดำเนินกิจกรรมนะฮะผ่านทางเวทีเสวนานะฮะที่มหาวิทยาลัยรังสิตเพิ่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะฮะ ก็ได้มีเสียงตอบรับจากนักศึกษาที่ให้ความสนใจเข้าร่วมจำนวนมากนะครับ เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมลงนามในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับทางมูลนิธิต่อต้านการทุจริตแล้วก็สมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชัน ก็จะประสานความร่วมมือนะฮะในการจัดกิจกรรมร่วมกัน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามบันทึกข้อตกลงนะในโอกาสต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่ถึงวันนั้นนะครับ ต้องขอประทานอภัยท่านอธิการบดีและท่านผู้แทนอธิการบดีทุกท่านที่มาร่วมลงนามในวันนี้นะครับว่าจะต้องให้ท่าน เรียนเชิญท่านเดินทางมาสักครั้งหนึ่งนะจะลำบากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอยากจะมาให้ เรียนเชิญให้มาร่วมงานนะมอบรางวัล Anti Corruption Award สองพันยี่สิบสี่ นะ ส่งเสริมการต้านคอร์รัปชันและส่งเสริมธรรมาภิบาลประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ที่สมาคมจัดขึ้นนะในเดือนธันวาคมนะครับอย่างที่ช่วงท้ายของวิทยาสมาคมเราจะเห็นเรื่องรูปแบบการจัดลักษณะ การ มอบรางวัลนะบุคคลดีเด่นนะองค์กรดีเด่นแล้วก็บุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะครับ ซึ่งในวันดังกล่าวสมาคมได้กราบเรียนท่านชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานมอบเกียรติบัตร ให้กับสถาบันการศึกษาดีเด่นด้านส่งเสริมธรรมาภิบาลนะให้กับมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมโครงการ นะในวันนี้นะครับสำหรับวันเวลาสถานที่จัดงานจะนำเรียนท่าน ในโอกาสต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้มูลนิธิต่อต้านการทุจริตและสมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันประเทศไทยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บันทึกข้อตกลงที่ทำขึ้นในวันนี้ จะก่อให้เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยในการบ่มเพาะเยาวชน ซึ่งเป็นลูกหลานของท่านนะครับเติบโตอย่างมีคุณภาพ มีความประพฤติที่ดีมีการหน้าที่การงานที่ดี ที่สำคัญมีความซื่อสัตย์สุจริตรักชาติรักแผ่นดิน ก็จะส่งผล ให้การทุกปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันลดน้อยลงได้ไม่มากก็น้อยขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ดร.เอก เหลืองสอาดครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนั่นเองนะครับได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการนะครับขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันจากที่มาและที่ไปด้วยนะครับและในลำดับ